สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถบนรถ 4 ประตูกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีแพลนจะติดตั้งหลังคารถบนรถ 4 ประตูก็สามารถดูตัวอย่างคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นตู้ทึบความสูง2เมตร10วัดจากพื้นกระบะที่ขึ้นไปยืนค่ะ มีประตูท้ายเปิดปิด 2 บานก่อนคู่นะคะ แล้วก็ด้านนอกหุ้มด้วยอลูมิเนียมเบอร์ 23 หนา 0.6 มิลเต็มค่ะ อลูมิเนียมเรียบตึงทุกแผ่นนะคะ ไม่มีการผสมอลูมิเนียมเบอร์บางให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ ภายในนะคะคันนี้กุด้วยตะแกรงเหล็กกันกระแทกค่ะ จะกุที่รอบคันซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้ายให้ลูกค้าค่ะกุตะแกรงเหล็กด้านในนี้แข็งแรงทนทานไม่แตกหักง่ายแน่นอนค่ะ การกุด้านในกันกระแทกนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งของไปกระแทกกับอลูมิเนียมโดยตรงค่ะ ลูกค้าต้องเลือกใช้ให้ถูกประเภทการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะเซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆ สวัสดีค่ะ